เลยเนาะ
สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยทุกทุกๆคนครับ สวัสดีเสี่ยนนท์ครับผมมัน
สวัสดีครับผม
ใช่บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำครับพี่น้องครับวันนี้ฝนตก ฝนตก โอ้ฝนตกดีครับมันนี้ตก
อ้าบ่พ่อกันโดนหลายมือผู้ดีเลยเนาะบ่พ่อกันโดนหลายมือผู้ดีนะดอกบ่ง่ายนี่ไหม
พักในเมืองขอนแก่น วันนี้ก็ทีมงานป๋าช่วยนะครับ มาติดป้ายจะนอนมือนี้เราจะคลิปแล้วครับ
ไม่นี่คลิปที่สามครับเนี่ย
โอ้คลิปที่สามไทยเอาแตะเมียของคือป๋าหมดจริงๆฮะ
เมนใช่ครับ
ไทยเอาแตะเมียของคือป๋าหมดจริงๆอะไรเอาไปให้พูดได้เลยป๋าหมดน้องทางเราสอบนี้ครับ เออผมที่หลายวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
โอ้
พระเอก MV มาแล้วครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีรอบที่สองครับ ครับ สวัสดีรอบแรกเกมไม่เห็น
กาแฟเราได้ดันทางนางใส่ชงชงมาใส่ใน
อร่อยครับอร่อย
นี่ละผู้มันหาในแบบให้คนคนนั้นมันไอ้อะไรแล้วยุ่ง
เรียกว่าโมเดลลิ่งว่ะ
ยุ่งเทพไหม
ทำทุกอย่างตอนนี้
เอาเด็กๆ เก็บไปที่
ถ้าพี่โจบอกล่วงหน้าสักสองวันจะได้หลายคนอยู่
โอ้บวกมันขึ้นนี่ไหม
อันนี้บอกเมื่อคืนปัญหาปั๊บเลย
เออ
แต่ว่าไอ้โพด
วิกินอะไรนี่
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
บู
เอ้าสวัสดีครับ
เว้ยไปไหน
บ่
ยอด
บ่ลับลับล่อล่อน้องละว่า
ว้าหนาคือใสดีแท้วะ
มันเคยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอ้ายเอ้ย
นี่
หาเปิดสิขึ้น
เอาบัตรเติมน้ำมันออกมาให้ไอ้น้ำไม่ได้
เพื่อเพื่อที่ขึ้นออก มี
อ่า
สามสิบดีไหม
โทรศัพท์อ่าซุปเปอร์สตาร์มาฮอดตั้งแต่ตอนไหนครับมื้อนี้
เพื่อจะเดินช็อตหนึ่งสามสิบดี มี
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะ
ได้ยินเสียงแล้วลองจากห้องน้ำ ดีขนาดนั้น
เดี๋ยวถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปก็คือว่าลูกสาวในนี่ด้วยแป๊บนึง
เรียนเรียนก่อนเอารถขึ้นความเจ้าไม่เป็นไรก่อนคือก่อนงานขึ้นกระเป๋าหรอกและลันขึ้นลาขึ้นลา
ลูก หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอ้าวแปดรูปแล้ว
น้อยกว่า
ได้ครับ
ไลฟ์กูอยู่
แม่หน่อย สวัสดีครับแม่หน่อย
โอ้ยสวัสดีครับมาเดียว
ได้จะคลิปแล้ว
โอ้ยจะถาม
ดูบาทสองหมื่นดูถามหา
ไปไปให้ไปจอบเบิ้งในแบบไหมในแบบไหม
มึงยิ้มหน่อยเลยนะ
หน้าเหมือนกันเลย
สวยค่ะว่าหวานที่เสร็จแฟนโอเคลงหรือเปล่า
ผู้หญิงไทยไหมนี่
ลง
ไทย
ฉากเดียวเองคุณจะมา
เหลือจะฉาก มันต้องฉากกลางแจ้งแมันบ่มันต้องสวนแจ้งหมดแล้วไปไปมานั่งข้างในหินมานั่งอย่างนี้นี่
นายเหนียวกับไผอยู่ไหน
เออนั่งเย็นอยู่เหียโต๊ะนั่งโต๊ะอยู่แล้วเนาะนี่ครับในแบบ MV วันนี้
สวัสดีครับ
พระเอก MV ยังก่อน
โจโจ ฉันเป็นนางเอกเด้อ
ว่า
โจโจ
ผัวป๋ากะงามโลด
มันไม่เกี่ยวเลยจ้า
ฉันเป็นฉันเป็นนางเอกเด้อ
บอบอกินของไทยสมัยของไทยของไทยอะไรที่มัน
ถ้าเดี๋ยวนี้กูกินหรอก
ยังเอาอย่าง
ของกล้อง
โอ้เฮ็ดมาแต่ไอเฮ็ดของฟังมาบ่
แต่ไก่ก็ ไก่เนี่ยพวกมันเตรียม
มื้อนี้คือเป็นหน้าขาวๆว่าถ้าคิมเสียนนท์ติ
เยอะ
อีหลีดิ
หรือขี้บอดอยู่
อืม
แล้วมึงเป็นคนจังหวัดไหน อุบลครับผม โอ้
สัมภาษณ์แล้วนะครับ
คนอุบล
บอสโจสัมภาษณ์
จ้านาง
พระเอกครับบัตแมนแฮนซัม
นางนางส่งบินรายละเอียดมาพี่
ชมพู่ว่า
อันนี้คุยงานด้วยจ้าจ้าจ้าพี่คุยงานอยู่ส่งรายละเอียดมาจ้าจ้า
บริเงินเด้อซ้ำผัว
อ่า
หาไม่มันบ่ยากเอาซ้ำสากก็ได้ตัวบริเงินเด้อซ้ำผัวหาหยังสิเอาสิเอา
เออป้าดฉวยโอกาสได้เป็นไง
โอ้
วันหมูเลย คลิปแรก
ให้เราแน่
โอ้ในเมืองฝนตกแห้ง
รวมแล้วขอนแก่นน่ะหนาเส้นทันเรียบร้อยแล้วเพียงเอวแล้ว
ว่าผ้าผ้าห้องเดียวเลยเนี่ย
มีฟ้าผ่าดังมาก
ออกมาหัน ว่าผ้ามันแห้งเนาะ
ไม่ยังไงนี่โอ้ยังอีกมือไม่ยัง
เขาเดินทางมือใดเนี่ย
มือแรงมืออื่นเนี่ยมือแรง
พรุ่งนี้ตอนเย็น
หนึ่งแปดเจ็ดสี่
อ่า เก้าโมงศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เวิร์กพอยต์
ก็ไปถึงก็สิ
เดินทางพรุ่งนี้ตอนเย็น
ตีสามตีสี่บอกแล้วก็ไปนอนแถวนั้นแล้วก็
สาวสาวแม่สักบาทดิ
พรุ่งนี้ตอนเย็น
ฮะ
มื้ออื่นวันที่เก้าเด้เนาะ
เออ
เก้า
thank you ครับ
เห็นแล้ว
วันที่สิบบ่แม่นบ่ของเราแม่น
มื้อวันที่เก้าเด้เขาเดินทางยามมื้อแลง
ใช่ แม่นเราก็เดินทางวันที่เก้ายามมื้อแลงก็
ไปถึงนู่นก็ดึก
หกทุ่มก็ได้จั่งซี้นะ
ๆฮะไปถึงเช้าได้บ่
มันมีอย่างอยู่ใต้นี่เลยนี่
เออแล้วแต่
มันมีอย่างอยู่ใต้นี่
เดินทางก็
นี่สายไฟมันไป
สี่ทุ่มห้าทุ่มจั่งซี้ก็ได้
เออก็เฮ็ดอิหยังแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปเลยอาบน้ำ
ใช่ใช่ เดินทางตอนคืน
นั่น
แม่มื้ออื่นบ่จังค่อยมาไปล้างเนาะเก็บ
แม่นครับก็ว่าสิมาเอาไปล่ะฝนมันหั้งตกมื้อนี้
ถึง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 
ดูดฝุ่นนั่นล่ะก็แล้วหั้นล่ะ
ให้เขาดูดทำความสะอาดให้เก็บหมดรถ
อืม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเผื่อมันขับเข้าในเมืองก็ได้มื้ออื่นผมสิล้างอยู่ในเมืองเลยก็ได้
เออ เออเออ
จัดการเลยนั่น
เที่ยอุ๋งอิ๋งนอนนี่
จัดการเลยจัดการเลย
ลำแพนว้ายเพิ่น
นางเจอไม่คุ้น
เพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นลึงคนแล้วอืมรู้จักแล่นเอง
แล้วคิดฮอดลูก
แต่ว่าบ่มีปากสรสากำลังมาเด้สรสา
ไม่ให้อุ้มไม่ให้อุ้ม
สรสาปากเปียไหมกำลังมาเด้
มาเครื่องวัฒนธรรมก็สิมา โอ้ หลายอย่างเลยมามาผู้ใดมาก็มาขายอยู่นี่แหละ
เออ
ไม่เพราะว่าเราเราบ่ว่างเราบ่เข้าบ้านหมาย
ก็สิ
มื้อ
ถึงว่านางไม่มีแบบคิวเข้าบ้านไหม
มื้อวาน
คือเขาก็เลยต้องนัดกันแบบนัดกันแบบเลยไงรัว
มื้อวานนี่ผมที่ผมที่ผมบ่อยู่คันผมอยู่ผมก็นอนบ่ได้คือเก่าอยู่นี่ยามเว็นน่ะ ผม <laughs> ผมไปนอนอยู่ในเมือง
ๆอืม
เพราะว่ามันมันคนหลาย
มันเยอะนะ
อืม
ไปแลน
คิวเข้าบึ้มๆเดะเดี๋ยวนี้บ่ทันได้บอกต่อซื่อเดะว่ามันสองงานสามงานแล้วนี่
แม่นบ่ข่อยก็ลงปลาเลยเด้บัดทีนี้
เสดิร์ดแบนนี่ เออกำนันแกะซุมื้อเลยเดี๋ยวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ฝนฝนตกอยู่ครับก็รอเวลาถ่ายทำ
ทายฉะนั้นขาวๆเด้อ